เราทราบประเภทของอสังหาริมทรัพย์กันแล้วนะคะ ว่ามีกี่ประเภท บทนี้นะคะ อาจารย์หนิงนะคะ ขอแยกลักษณะนะคะของอสังหาริมทรัพย์นะคะ อีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าพอเราทราบลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ เราจะได้ไปทำการตลาดนะคะ ตามกลุ่มเป้าหมายนะคะของเราที่เราพักอาศัยอยู่นะคะ อสังหาริมทรัพย์แนวราบนะคะ เรียกง่ายๆคือบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์นะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ จะมีพื้นที่นะคะตั้งแต่ 50 ตารางวาขึ้นไปค่ะ ถึงจะถูกต้องตามกฎนะคะ และมีพื้นที่นะคะบริเวณรอบบ้านนะคะ มีรั้วอย่างชัดเจนค่ะ กั้นเป็นสัดส่วน มีความปลอดภัยสูงค่ะ บ้านเดี่ยวตรงนี้นะคะ จะอยู่ในหมู่บ้านก็ได้ หรือว่าจะตั้งอยู่ด้านนอกก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมด ถ้าขนาดพื้นที่นะคะ น้อยกว่า 50 ตารางวานะคะ เราจะไม่ได้เรียกว่าบ้านเดี่ยวค่ะ 2นะคะ เป็นบ้านแฝดนะคะ บ้านแฝดเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือน2หลังนะคะ ติดกัน จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ เชื่อมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านนะคะ หรือบางบ้านอาจจะเป็นหลังคารถนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกันนะคะ พื้นที่โดยรอบของบ้านแฝดนะคะสองหลังนี้นะคะ พื้นที่รวมเนี่ยอยู่ที่ 35 ตารางวาขึ้นไปค่ะ และบริเวณข้างบ้านนะคะ ของทั้งสองบ้านนะคะ จะต้องมีพื้นที่นะคะสำหรับมีรั้วล้อมรอบเช่นกันค่ะ ถัดมาเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ทางนักลงทุนค่ะ นิยมสร้างทาวน์เฮาส์เป็นจำนวนมาก เนื่องจากใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ เพียงแค่ 16 ตารางวาตามกฎหมายกำหนดนะคะ มีพื้นที่หน้าบ้านนะคะ กว้าง 4 เมตร มีพื้นที่จอดรถหน้าบ้านและมีสวนหย่อมเล็กๆ เราก็สามารถสร้างทาวน์เฮาส์ขายได้แล้วค่ะ และทาวน์เฮาส์นี่นะคะ จะอยู่ตามในเมืองนะคะ ตามแหล่งชุมชนต่างๆนะคะ จะมีทาวน์เฮาส์ขึ้นเป็นจำนวนมากเลยในปัจจุบันนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อสังหาริมทรัพย์แนวราบนะคะ ที่อาจารย์หนิงจะพูดถึง คืออาคารพาณิชย์ค่ะ อาคารพาณิชย์นะคะ จะคล้ายๆกับทาวน์เฮาส์นะคะ แต่อาคารพาณิชย์เนี่ยมันจะใช้สามารถอยู่อาศัยได้ด้วย และด้านล่างนะคะ จะสามารถประกอบธุรกิจได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ตามแหล่งชุมชนค่ะ ตามตลาดนะคะ หรือว่าตามแหล่งชุมชนที่ต้องการจะค้าขายใช้เพื่อเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ และเมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าลักษณะของอสังหาริมทรัพย์แนวราบคืออะไร อาจารย์หนิงนะคะ อยากให้ผู้เข้าเรียนนะคะสำรวจบริเวณรอบๆนะคะ ที่พักอาศัยของเราว่ามีอสังหาริมทรัพย์ประเภทใดมากที่สุดในแหล่งของเราที่เราอยู่ เพราะว่าเราจะได้ทำการตลาดให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ลักษณะของอสังหาริมทรัพย์แนวราบนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางนักลงทุนนะคะ นิยมสร้างกันมากไม่ว่าจะเป็น และเมื่อเราทราบแล้วนะคะ ว่าลักษณะของอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีอะไรบ้าง อาจารย์หนิงนะคะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ลองสำรวจนะคะ บริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ ว่ามีลักษณะประเภทใดนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บางคนอยู่ในเมืองอาจจะเป็นคอนโดนะคะ หรือบางท่านนะคะ อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ จะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เพื่อที่ว่าพอเราทราบแล้วนะคะ ว่าบริเวณพื้นที่ของเรารอบๆนะคะ มีลักษณะประเภทใด อาจารย์หนิงนะคะ จะพาทำเทคนิค farming นะคะ คือการทำการตลาดแบบเฉพาะกลุ่มค่ะ เพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย การทำการตลาดแบบนี้มันจะทำให้เราไม่เสียเวลา และลดขั้นตอนในการทำงานด้วยค่ะ